สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระ นาวาไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการผ่าตัดโรคเหงื่อมือออกเท้าเนี่ยเป็นยังไงวิธีการผ่าตัดมันน่ากลัวไหมและมันอันตรายมากหรือเปล่านะครับวันนี้จะมาลงลึกเลยเพราะว่ามันจะมีสไลด์ที่ผมว่าจริงๆไม่สอนแพทย์นะครับแต่ผมว่าอันนี้จริงๆประชาชนควรจะรู้ว่าถ้าคุณผ่าตัดอะไรไปคุณจะต้องเตรียมตัวก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ยและที่เราทำการผ่าตัดคืออะไรฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ตัดสินใจว่าเราควรจะรักษาด้วยวิธีไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ทีนี้มาดูกันนะครับเราไปที่สไลด์แรกกันเลยนะครับจริงๆแล้วเราบอกว่าในกลุ่มคนไข้อาจจะลงไปที่ลึกๆของการผ่าตัด โรคเหงื่อออกเท้านะครับแล้วก็อาจจะมีเสริมเหงื่อมือนิดนึงเพราะว่าโรคเหงื่อออกเท้าเนี่ยมันยากมากๆอย่างที่บอกไปว่าจริงๆกว่าจะผมตามล่านะครับในการผ่าตัดชนิดนี้มาได้เนี่ยใช้เวลาหลายปีเลยและสุดท้ายเนี่ยพอเริ่มทำสำเร็จที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลเราและทำมามากกว่าผู้ป่วยมากกว่า100 รายแล้วก็ตีพิมพ์ในนิตยสารนะครับของทางการแพทย์เลยว่าเราทำสำเร็จแล้วก็เป็น case series แรกๆและผลค่อนข้างดีทีนี้มาดูกันว่าเอ๊ะเราจะผ่าตัดเนี่ยเหงื่อมือออกเท้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วโรคมันจะมีที่คนมักชอบเป็นจะเป็นมือรักแร้เท้านะครับถ้าสมมติว่าถ้าเราผ่าตัดไปนะครับเนาะบริเวณตรงมือนะครับหรือเวณรักแร้ทั้งสองข้างเนี่ยเราจะแก้ได้ทั้งมือรักแร้นะครับแต่เท้าเนี่ยแล้วแต่คนเลยอาจจะช่วยได้บ้างหรือไม่ได้บ้างเนี่ยแล้วแต่คนเลยอาจจะไม่ช่วยเลยหรือจะช่วยได้ถึง 70-80% แต่ว่าโดยจากผลงานการผ่าตัดของเราเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับแต่เราแก้มือและเท้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอกาสสูงมากๆนะครับที่เราจะหายขาดทั้งหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าเราเข้านำตรงไหนนะครับแต่ว่าที่ตรงเท้าบอกเลยว่ามันอยู่ที่ตรงท้องที่ตรงท้องเราเข้าไปคลิปเส้นประสาทยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างไรกับการก็จะมีกลุ่มอีก2โรคที่เราต้องบอกเสมอนะครับในกลุ่มของไข้ที่เป็นโรคเหงื่อออกรักแร้อย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วการรักษาเนี่ยถ้ามันไม่มีมือและเท้าร่วมด้วยเป็นรักแร้อย่างเดียวผลการรักษาจะแตกต่างกันนะครับส่วนมากผู้ป่วยมักจะดีขึ้นประมาณ 70% อาจจะต้องใช้การรักษาหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการให้ยานะครับหรือการฉีดโบท็อกซ์หรือการทำ miraDry รวมถึงการผ่าตัดพวกนี้ต้องมาช่วยกันเพื่อให้ลดให้ได้มากที่สุดนะครับแต่การผ่าตัดเดียวๆเนี่ยโดยส่วนมากอยู่ที่ประมาณ 70% ผู้ป่วยจะดีขึ้นครับสำคัญที่สุดคือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเหงื่อออกหัวเนี่ยเราไม่ผ่านะฮะในกรณีที่ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเหงื่อชดเชยจะสูงมากๆฉะนั้นการผ่าตัดแก้โรคเหงื่อออกที่บริเวณศีรษะเนี่ยเรามักจะแนะนำทานยาด้วยยาครับและผู้ป่วยส่วนมากที่เราอยู่ในกลุ่มของเราอยู่แล้วก็จะมีแชร์ว่าหลังจากทานนานไปดีขึ้นมากๆเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อใดก็ตามที่หยุดยามันก็จะกลับมาเป็นซ้ำแต่อาการทุกอย่างมักจะดีขึ้นตอนอายุประมาณ 50-60 ปีฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับอดทนนิดเดียวนะครับประมาณ50ก็จะดีขึ้นนะฮะทีนี้มาดูวิธีการรักษาของกลุ่มคนไข้ที่เป็นเหงื่อมือออกเท้าเราอย่างแรกกันการแก้เหงื่อออกมือเนี่ยเราจะตัดเส้นประสาททีนี้การตัดเส้นประสาทในปัจจุบันที่เราทำเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากเลยจะตัดคู่ที่3คู่ที่4คู่ที่4คู่ที่5หรือคู่ที่3หรือคู่ที่4เนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการวิจัยแล้วโดยส่วนตัวทีมเราเนี่ยเราก็จะพยายามตัดคู่ที่4คู่ที่5นะครับบางรายจะตัดคู่ที่3นะเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเวลาเราตัดคู่ที่5ไปเนี่ยมันมักจะออกบริเวณรักแร้เป็นตัวกระตุ้นของต่อมเหงื่อรักแร้นะครับส่วนคู่ที่3คู่ที่4เนี่ยมันจะเป็นบริเวณตรงมือละทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การตัดเส้นประสาทไม่ใช่ว่ามือจะอ่อนแรงแขนขาที่จะไปแล้วมันคนละตำแหน่งกัน อันนี้คือระบบประสาทที่เรียกว่า sympathetic chain นะครับหรือว่าการระบบประสาทอัตโนมัติฉะนั้นมันจะไม่เกี่ยวกับอวัยวะเลยผู้ป่วยใช้ชีวิตประจำวันปกติไม่ได้มีผลดอกการชาการกินข้าวอันนั้นคือความเข้าใจผิดๆนะครับและดูแผลผ่าตัดเราอยู่บริเวณรักแร้นะครับทั้งสองข้างนะครับโดยที่การรักษาปัจจุบันเราแนะนำทำทั้งสองข้างนะครับการทำทีละข้างอีกข้างหนึ่งมักจะไม่ช่วยเราเคยทำมาแล้วนะครับเนาะฉะนั้นทำทั้งสองข้างพร้อมกันทำได้ไม่ได้น่ากลัวมากแผลเพียงแค่ประมาณ3มิลลิเมตรแค่นั้นเองต่อจุดนะครับหรือเราจะทำแบบจุดเดียว1เซนติเมตรเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับคนไข้เลือกว่าอยากจะทำแบบ1จุดหรือว่า2จุดเป็นต้นนะครับเนาะ อันนี้คือเส้นประสาทที่เราเข้าไปดูหน้างานนะครับมันจะมีบริเวณสีขาวที่เรียกว่าตรง T2 นะครับ T3 นะครับ T4 นะครับพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในกลุ่มคนไข้เนี่ยที่เราผ่าตัดไปเนี่ยเราก็จะพยายามทำบริเวณตรงตัดประมาณ T4 นะครับหรือว่า R4 R5 นะครับส่วน T3 เราอาจจะต้องตัดไปบางส่วนจนนี่คือตัวซี่โครงนะครับไอ้สีขาวนี่คือเส้นประสาทฉะนั้นเวลาเราเข้าไปผ่าตัดเราก็จะเข้าไปตัดมันสมัยก่อนเนี่ยเราเคยทำเอาเส้นประสาทออกทั้งหมดปรากฏว่าเหงื่อชดเชยมหาศาลมากฉะนั้นปัจจุบันเราก็เลยตัดอย่างเดียวพอเราตัดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นพอเราตัดให้มันขาดไอ้สีขาวที่มันเส้นตรงมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกลับมาเชื่อมกันนั่นคือโอกาสกลับมาเป็นซ้ำแต่โดยปกติแล้วเนี่ยครับจากที่เราทำผู้ป่วยมาหลายร้อยรายเนี่ยเราพบว่าโอกาสกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยน้อยกว่า 5% เลยฉะนั้นผู้ป่วยบางคนอาจจะมีมาได้ถ้ามีทำไงก็กลับเข้าไปตัดอีกครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการผ่าตัดก็ต้องมีการ กลับมาเป็นซ้ำได้และอาจจะมีความเสี่ยงข้อที่หนึ่งที่เราต้องรับนะครับอย่างที่สองก็คือถ้าสมมุติว่ามันกลับมามากเนี่ยก็แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการแก้ไขมันไปฉะนั้นไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเราเอามันออกมามือเนี่ยจะแห้งเสร็จเลยแต่เงินชดเชยจะมหาศาลนั่นเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องเช็คหน่อยว่าอันไหนคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอันนี้คือที่เราชี้ไอ้2 3 4นี่คือบริเวณมือและรักแร้นะครับไม่ใช่เท้าฉะนั้นแผลมาตัดอันนี้คือบริเวณข้างหลังพอเราจี้มันปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ป่วยมันก็เลยปวดหลังผู้ป่วยมันก็เลยแน่นหน้าอกขึ้นมาเพราะว่าเราไปจี้เส้นประสาทที่มันวางอยู่บริเวณกระดูกซี่โครงข้างหลังนะครับพอเราตัดก็เลยมีการแน่นได้แต่พวกนี้อาการมักจะดีขึ้นภายในวัน2วันนะครับและประมาณ1สัปดาห์ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติแล้วครับ ทีนี้อย่างที่เราพูดไปแล้วถ้าเท้าล่ะเท้าเนี่ยเขาบอกเส้นประสาทมันอยู่ในช่วงลำตัวท้องนะครับนั่นอยู่ที่บริเวณตรงกระดูกสันหลังคู่ที่ L3 L4 พวกนี้เราต้องไปคลิปเส้นประสาทมันแต่ความจริงคลิปในช่องท้องโหมีไส้มีม้ามมีตับมีอะไรขวางเต็มหมดเลยแล้วเราจะทำผ่าตัดยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยภาพง่ายๆนะครับ วิธีการรักษานะครับของการผ่าตัดเส้นประสาทที่เท้าเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจเช็คเส้นประสาททั้งสองข้างเลยว่าเฮ้ยเราจะไปโดนแล้วเพราะมันอยู่บริเวณสันหลังแหละคราวนี้เนี่ยโอ้โหยากมากเพราะว่ากว่าผมจะหามาได้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่ที่ในโลกที่ทำการผ่าตัดปัจจุบันที่ไทยเราเนี่ยที่ผมกลับมาจากการประชุมกันบอกว่าไซต์เราเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะเป็นที่แรกๆในทวีปตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เราเป็นไซต์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วในการผ่าตัดแก้เหงื่อออกเท้านะที่ผมทราบมานะครับเพราะว่าเรามีประชุมของโรคเหงื่อออกมือหลายครั้งที่ผมไป present มาเนี่ยของหน่วยศัลยกรรมทรวงอกนะครับของทวีปเนี่ยก็พบว่าก็ยังไม่มีใครเริ่มทำใน ประเทศเพื่อนบ้านเราเลยนะครับทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเส้นประสาทมันเยอะฉะนั้นอาจจะมีการมอนิเตอร์เกิดขึ้นนะครับว่าไอ้ตรงเท้าเราจะไปคลิปเส้นประสาทโดนไหมนะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เราทำมา100 กว่ารายเนี่ยเราไม่เคยเจอการกระทบเส้นประสาทที่ตำแหน่งอื่นเลยฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ติดแล้วแต่ช่วงเริ่มต้นตอนที่เราผ่านมาเราติดทุกรายเลยนะครับแล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ ทีนี้วิธีการทำเนี่ยมันจะบอกว่าเราต้องที่บอกว่าต้องเป็น3จุดนะครับแล้วเราก็ต้องอัดแก๊สขึ้นไปตลบไส้ขึ้นไปที่ผมจะพยายามอธิบายให้มันทำยังไงคือหลักการเนี่ยเราจะใส่แก๊สขึ้นมานะครับแล้วก็ดันนะครับเราจะมาดูกันหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเส้นประสาทเนี่ยนะครับในสีเขียวเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้คือช่องท้องทั้งหมดนะฮะแล้วก็บริเวณตรงสีส้มเนี่ยมันเป็นไตนะครับนี่คือกระดูกสันหลังนะครับนี่คือกระดูกตรงกลางที่เป็นสีขาวนะครับตรงที่เป็น A กับ V ตรงนี้สีแดงกับสีน้ำเงินตรงนั้นคือตำแหน่งเส้นเลือดตำแหน่งเส้นประสาทอยู่ใต้นะครับและบริเวณตรง PS ทั้งสองข้างอันนี้คือเรียกว่า psoas muscle คือบริเวณตรงกล้ามเนื้อฉะนั้นเวลาเราผ่าตัดเนี่ยเราต้องเปิดเข้าไปช่องทางนี้นะครับเนาะเปิดจากด้านข้างเข้าไปมุดนะครับบริเวณใต้ต่อไตนะครับเหนือหน้าต่อกล้ามเนื้อแล้วมุดเข้าไปถึงเส้นเลือดที่แดงใหญ่และดำใหญ่ที่ไปเลี้ยงทางร่างกายเพื่อไปหาเส้นประสาทเพราะว่ามันอยู่ข้างใต้ฉะนั้นเราต้องตลบทั้งไส้นะครับทั้งไตนะครับเพื่อเข้าไปหาเส้นประสาทที่หลบใต้อยู่เส้นเลือดแดงใหญ่และเส้นเลือดดำใหญ่ที่ไปเลี้ยงร่างกายเมื่อใดก็ตามที่มันโดนเนี่ยนะครับเนาะต้องบอกเลยว่าโอ้โหโอกาสเสียชีวิตสูงมากแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราทำอยู่ในของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพวกนี้ก็จะมีความปลอดภัยสูงเช่นเดียวกันครับฉะนั้นก็บอกว่าโอ้โหมันยากแต่ว่าไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับแต่ก็เรามีประสบการณ์ทำมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะลงด้านข้างนะครับเข้าบริเวณด้านข้างลำตัวนะครับจะเริ่มจากแล้วจะผลักได้ยังไงอย่างที่จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เราจะใช้ดันไอตัวบริเวณตัวลำไส้ขึ้นมาเพื่อจะเข้าไปสู่ตรงกลางนะครับบริเวณตรงเส้นประสาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแผลมันจะอยู่ด้านข้าง3ตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะหาช่องทางนะครับเป็นมือซ้ายมือขวาและกล้องเพื่อเข้าไปส่องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหน้าตานี่คือบริเวณตำแหน่งนี้นะครับเราก็จะเข้าไปเพื่อผลักบริเวณลำไส้ขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปคลิปเส้นประสาทภาพต่อไปอาจจะน่ากลัวนิดนึงคนไหนไม่นอนให้รีบสกิปผ่านเลยเพราะว่าอาจจะมีภาพในห้องผ่าตัดนิดนึงนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือเราเข้าไปนี่จะเป็นสีส้มเป็นบริเวณกล้ามเนื้อแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีบริเวณท่อไตแล้วก็จะมีท่อเส้นเลือดข้างใต้บริเวณนี้จะมีเส้นประสาทอยู่ที่เราจะไปทำการคลิปก็ใช้ตัวเหล็กหนีบนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันก็จะบล็อกการส่งสัญญาณแล้วว่าไม่ให้ตัวเส้นประสาทมันส่งท่อทำให้เกิดต่อมเหงื่อนะครับทำงานบริเวณตรงเท้านะครับเนาะอันนี้คือหน้าตามันนะครับฉะนั้นมันก็จะมีตำแหน่งต่างๆที่เราต้องหลบไม่ว่าจะเป็นเส้นที่บอกไปเป็นท่อฉี่นะครับเป็นเส้นประสาทตำแหน่งอื่นพอเราคลิปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผู้ป่วยก็จะไม่มีอาการเหงื่อออกเท้าอีกต่อไปนะครับอันนี้คือคลิปที่เราวางทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าคลิปเราวางถูกหรือผิดเราก็จะมีการเช็คตำแหน่งนะครับอย่างเช่นการนำ CT C-arm ในห้องโดยฟลูว่าตำแหน่งที่เราคลิปเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถูกโดยส่วนมากต้องอยู่ที่3กับ4เพื่อป้องกันนะครับกับความเชื่อผิดๆที่ว่าเฮ้ยทำแล้วจะเสริมสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่าทำแล้วจะมีอาการอย่างอื่นไหมพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าจากรายงานการผ่าตัดของเราที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยไม่เคยเจอนะครับหรือในวารสารต่างๆก็แทบจะน้อยมากๆเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยถ้าเราทำได้ถูกตำแหน่งและทำตามตำแหน่งถ้าเราทำสูงไปหรือต่ำไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสแต่ถ้าเราทำได้ตำแหน่งที่ดีบอกเลยว่าแทบไม่เคยเกิดขึ้นครับ ทีนี้ ความยากก็คืออย่างที่บอกไปอาจจะต้องเช็คมีท้องมีเส้นประสาทที่เราถ้าเราเช็คมาทุกอย่างนะครับโดยส่วนมากต้องบอกเลยว่าพวกนี้ก็จะปลอดภัยมากๆผู้ป่วยจะมีท้องอืดแน่นนะครับแต่ว่าพวกนี้อาการมันจะดีขึ้นได้ประมาณสัก 3-4 วันครับ ฉะนั้นโดยปกติแล้วภาวะแทรกซ้อนจากการทำเหงื่อออกเท้าเป็นยังไงบ้างก็อย่างแรกคืออาจจะมีชาบริเวณต้นขาอาจจะมีปวดตึงๆต้นขาได้เพราะว่าเราไปรื้อกล้ามเนื้อที่เลี้ยงบริเวณต้นขานะครับเนาะเพราะว่าแยกเคลมออกมาฉะนั้นอาจจะมีตึงได้แต่พวกนี้จะดีขึ้นชาบริเวณขาหนีบเจอได้แต่มักจะดีขึ้นเองนะครับเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรเพราะมันเกิดจากการเลาะเพื่อเข้าไปหาแต่พวกนี้มันจะดีขึ้นได้นะครับอย่างอื่นนะครับอาจจะมีฉี่ไปเลื่อนไหมพวกนี้เนี่ยน้อยมากๆเราเจอ1ในเกือบ200รายที่เราผ่าตัดกันไปนะครับอย่างอื่นแทบจะไม่มีภาวะแทรกซ้อนสำคัญที่สุดก็คือไม่ได้เพิ่มเหงื่อชดเชยนะครับจากรายงานการผ่าตัดของเรานะครับอย่างที่2ก็คือไม่ได้เพิ่มทำให้เหงื่อที่มือเพิ่มขึ้นนะครับพวกนี้แยกกันถ้าผู้ป่วยคนไหนเคยผ่าตัดมือมาก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาทำผ่าตัดนะครับหรือว่าจากโรงพยาบาลไหนก็ตามเนี่ยถ้าจะมาผ่าตัดเท้าปลอดภัยไหมก็บอกเลยว่าปลอดภัยสามารถทำได้มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาเยอะมากๆนะครับกับการถ้าจะผ่าเหงื่อออกเท้าอย่างเดียวได้ไหมโดยปกติแล้วส่วนมากเนี่ยผมจะไม่ค่อยทำกันอย่างนี้ก็เข้าไปทำแล้วก็เข้าไปทำรุ่นเดียวเลยว่าการผ่าตัดมือเนี่ยภาวะแทรกซ้อนน้อยมากๆครับฉะนั้นผู้ป่วยคนไหนนะครับที่เป็นทั้งมือและเท้าเราสามารถทำผ่าตัดพร้อมกันได้นะครับและมีความปลอดภัยสูงครับ สุดท้ายและก่อนหลังผ่าตัดทำไมต้องฟิล์มเอ็กซเรย์เราเพราะว่าหนึ่งมันเข้าช่องอกนะครับผู้ป่วยที่เข้าช่องอกเนี่ยเราต้องฟิล์มดูว่าหลังผ่าตัดมีปอดรั่วมีอะไรไหมหายใจปอดขยายเต็มไหมหรือว่ายังมีลมรั่วอยู่ที่ต้องดมออกซิเจนต่อเพราะว่าเราเข้าช่องอกอย่างที่2ที่เราฟิล์มช่องท้องเพราะว่าเราต้องการจะดูตำแหน่งคลิปว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับว่าคลิปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับว่าอยู่ตำแหน่งที่เราเหมาะอย่างที่ผมพูดไปว่า L3 L4 คือตำแหน่ง lumbar ตัวบริเวณกระดูกสันหลังที่คู่ที่3คู่ที่4หรือเปล่าถ้าเราทำทุกอย่างฟิล์มดีไม่มีปอดรั่วก็บอกเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลยทันทีนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปลอดภัยได้เรามั่นใจปกติโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมอยากจะให้บินได้นะครับหลังผ่าตัดประมาณ 1-2 สัปดาห์เพราะว่าเราเข้าช่องอกอยากให้ปอดมันขยายเต็มกลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นผู้ป่วยสามารถบินได้ครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปลอดภัยในการเดินเพราะว่ามันเข้าช่องอกไปนะครับ ฉะนั้นสรุปนะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วการผ่าตัดโรคเหงื่อมือออกเท้าในประเทศไทยเราเนี่ยทางเรานะครับทีมผ่าตัดปอดนะครับแล้วก็คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลเราสามารถทำผ่าตัดได้แล้วในปัจจุบันสามารถรักษาช่วยคนไทยได้นะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องทนจากโรคนี้ต่อไปเป็นโรคที่หายากมากๆครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามปัจจุบันเราทำได้แล้วนะครับแล้วก็บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาได้โดยใช้ได้ทุกสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น30 บาทประกันสังคมค่าราชการเงินสดและวิสาหกิจสามารถเข้ามารักษาแต่ต้องมีใบส่งตัวถึงจะใช้ได้นะครับนะงั้นเราฝากไปแค่นี้สำหรับผู้ป่วยคนไหนสามารถติดต่อเข้ามาติดต่อทางกลุ่มได้เลยครับ